ขอเชิญร่วมงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งที่ 40 มาร่วมกัน ฝึกฝน ถือศีล 8 กินข้าวมื้อเดียว ฟังสัจธรรมเพื่อประจุพุทธคุณสู่จิตวิญญาณของตนเอง ในการทำวัตรเช้าปีนี้ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ จะขยายธรรมะเรื่อง ความเป็นกาย และธรรมะสอง ภาคบ่าย จะมีรายการธรรมะบนกระดาน โดยท่านสมณะ ท่านสิกขมาศเกจิ ผู้ร่วมงานสามารถสนทนาธรรมโต้ตอบปัญหาชีวิตได้ พอถึงรายการภาคค่ำ ปฏิบัติการตัวจริงจะมาเล่าสู่ฟังว่า ทำอย่างไรให้อายุยืน และมาร่วม พิสูจน์สังคมสาธารณโภคี ถึงแม้พุทธสถานศาลีอโศก จะมีคนอยู่ประจำไม่มาก แต่ในช่วงเวลาที่มีการจัดงาน มีคนมาร่วมงานนับร้อยนับพันคน แต่ปัจจัยสี่ทุกอย่างเป็นไปอย่างเสมอสมาน มีการกินการใช้ร่วมกัน มีผักมีผลไม้ไร้สารพิษ ก็นำมารวมกัน และรำลึกถึงบรรพชนชาวศาลีอโศกผู้ล่วงลับไปแล้ว เช่น คุณยายปราย และคุณยายเหนียวแย้มแอ่ง ผู้ได้พรรณนาถึงความเป็นชุมชนชาวอโศกว่า ข้าวมีกิน ดินมีเดินตะวันมีส่องพี่น้องมีเสร็จ เห็ดมีเก็บป่วยเจ็บมีคนรักษา ขี้หมามีคนช่วยกวาด ผ้าขาดมีคนช่วยชุน ในปีนี้มีความพิเศษคือ เป็นปีแห่งการครบรอบการทำงานด้านศาสนาของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ มา 45 ปีเต็ม จากในอดีตถึงปัจจุบัน บนเส้นทางลูกรังสายเอก ที่พ่อผู้นำทางจิตวิญญาณ ได้พาลูกๆก้าวเดินตามรอยพระศาสดา ในคืนวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา มาร่วมฟังธรรมกันพิเศษจากพ่อครูสมณโพธิรักษ์ เพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ขอเชิญร่วมงาน พุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งที่ 40 ณ พุทธสถานศาลีอโศก อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2559